วันนี้มีคลิปหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูค่ะ เป็นต่างชาติที่อาศัยอยู่ในกัมพูชา เธอคนนี้มาจากแอฟริกาใต้ค่ะอะ มาดูกันเหมือนกับว่าเขาจะหิวแสง มาตามคลิปนี้ค่ะ นี่เพิ่งทำล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ บอกว่าเหตุผลที่ฉันไม่ชอบประเทศไทย นี่เป็นการตอบคอมเมนต์ของคนที่ใช้account ชื่อว่าพีชคาสันตัน บอกว่ารู้เลยว่าใครเป็นคนไทย 100%เพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบอิจฉาคนเขมร แล้วก็ได้บรรยายต่อในคลิปนะคะ บอกว่าล้อเล่น ตอนนี้ฉันมีความสนใจ คุณต้องการจะถามอะไรบางอย่าง แล้วก็ทำหน้าแบบทำเป็นหลับตา หลังจากนั้นบอกคุณจะสนับสนุนธุรกิจใหม่ของฉันไหมฉันอยากจะ make money ในกัมพูชาเนี่ย หลังจากนั้นก็ทำหน้าตาขยิบกระหยิ่มยิ้มย่อง บอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญ พวกเขมรมาแจ้งให้ฉันทราบในความคิดเห็น และฉันจะตอบแทนด้วยรางวัลอย่างงาม โดยมีคนเขมรหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าว้าว คนเขมรเนี่ยจะสนับสนุนคุณอย่างแน่นอน ทุกๆ คนเนี่ยรักอยู่ เพราะว่ารู้ว่าอยู่เนี่ยอยู่ในกัมพูชา และทุกๆ คนก็รักกัมพูชา ขอบคุณนะที่สนับสนุนกัมพูชา แล้วก็รักคนเขมร และหล่อนยังได้ทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ บอกว่านี่คือการเปรียบเทียบประเทศไทยกับกัมพูชา วันนี้ฉันจะมาตอบคำถามของคนกัมพูชา ที่บอกว่าใครดีกว่ากัน ระหว่างไทยกับเขมร โดยก็ได้บรรยายในคลิปนะคะ บอกว่าทั้งคนไทยและคนเขมรเนี่ยก็มีสิทธิพิเศษในการสอนภาษาอังกฤษเหมือนกันนะ แต่ว่าฉันคิดดูก่อนในกัมพูชาเนี่ยมีชุมชนที่แน่นแฟ้น การใช้ชีวิตก็เป็นแบบธรรมดาธรรมดา ผู้คนเป็นมิตร มีนักเรียนที่อยากจะเรียนรู้ แล้วก็เห็นคุณค่าลึกซึ้ง รู้สึกว่านั่นนะเป็นสิ่งที่น่าคุ้มค่าอย่างเหลือเชื่อเลย ส่วนในประเทศไทยจะมีระบบที่โรงเรียนนั้นจัดขึ้น แล้วก็มีเทศกาลวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวา สภาพแวดล้อมเนี่ยก็ดีทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนนะ โดยมีคนเขมรหลายคนนะมาคอมเมนต์ให้หัวใจใส่อีโมจิยิ้มแป้นหลายคนเลย แล้วก็บอกว่าคนเขมรทุกคนเนี่ยรักคุณ ถ้าสังเกตดูการทำคอนเทนต์ของหล่อนคนนี้นะคะ จะชอบเปรียบเทียบไทยกับเขมรแล้วก็เหมือนกับว่าชอบนำคำถามของคนเขมรเนี่ยมาตั้งแล้วก็ทำเป็นคอมเมนต์แล้วก็เปรียบเทียบระหว่างไทยกับกัมพูชา เพื่อที่จะเรียกคนมาดูเยอะๆนี่แหละ เห็นแล้วก็แบบดูรู้เลยว่าเป็นพวกหิวแสง อยากเรียกยอดวิวจากการเปรียบเทียบระหว่างไทยกับกัมพูชา และยังไม่พอค่ะมาดูอีกคลิปหนึ่งหล่อนได้ทำคลิปบอกว่าเปรียบเทียบการเป็นครู ระหว่างที่อยู่ในประเทศไทย กับตอนที่อยู่เขมร หล่อนก็เล่าให้ฟังนะคะบอกเดียนเนี่ยเคยเป็นครูทั้งในเมืองไทย แล้วก็ในกัมพูชา ขอบอกเลยว่าในประเทศไทยมีการสอนภาษาต่างๆ เพิ่มมากขึ้น และหลักสูตรต่างๆเนี่ยก็มีโครงสร้างที่ซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าในกัมพูชาเนี่ยคุณจะมุ่งเน้นไปที่การสอนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และก็ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นจะมีอิสระที่จะนำความหนุกหนานเวลาสอนในห้องเรียนเพิ่มมากขึ้น ตอนฉันสอนหนังสืออยู่ที่เมืองไทยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ฉันสอน แต่ฉันก็ไม่มีอิสระ ส่วนในเขมรแล้วก็ฉันมีอิสระมากขึ้น แม้แต่ในห้องเรียน ฉันสามารถจะสอนอะไรนักเรียนก็ได้ ซึ่งดูเหมือนกับว่าหล่อนเนี่ยจะไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เพราะว่าระบบการศึกษาของไทยเราเนี่ยจะมีระบบระเบียบแล้วก็มีหลักสูตรที่เขากำหนดออกมา เพราะว่าจะต้องปฏิบัติตามกระทรวงศึกษาธิการที่มีการควบคุมสื่อการสอนแล้วก็หลักสูตรการสอนนักเรียนในประเทศไทยจ้ะแต่ว่าในเขมรเนี่ยท่าทางจะไม่มีระบบ ไม่มีระเบียบที่เป็นการสอนหนังสือที่เป็นกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนไงก็เหมือนหลายๆอย่างนั่นแหละ เหมือนวัฒนธรรมที่อยู่ในประเทศนั้นน่ะมีอะไรที่เป็นระบบระเบียบ แล้วก็สามารถยืนยันมีหลักฐานตามประวัติศาสตร์ได้ปะเหมือนกับว่าเป็นต่างชาติที่พยายามจะมาเรียกแสงเข้าหาตัวเอง โดยใช้การเปรียบเทียบระหว่างไทยกับกัมพูชา แสดงว่าเคยสอนหนังสือในเมืองไทยเนี่ยและหล่อนจะไม่รุ่งใช่ไหมก็เลยย้ายไปอยู่ที่เขมรไงแหมคนเขมรบอก love you love you แค่เนี้ยทำเป็นใจฟูโถเอ้ย คือแบบเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าไม่ถูกต้องกับการที่จะมาเรียกแสงเข้าหาตัวเอง โดยใช้การเปรียบเทียบระหว่างกัมพูชากับประเทศไทย จริงๆเนี่ยเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะจ๊ะ อยากจะส่งสารไปบอกหล่อนจริงๆ โดยมีต่างชาติบางคนไปคอมเมนต์ด้วยนะ บอกว่าทำไมทุกคนที่ไม่รู้คณิตศาสตร์ หรือว่าจบการศึกษาคณิตศาสตร์ จะไปสอนคณิตศาสตร์ เพราะมันจะดีแค่ไหน ถ้าเกิดคุณสอนสิ่งที่คุณไม่รู้อย่างลึกซึ้ง ถ้าเกิดคุณทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน มันก็ต้องออกมาไม่ดีอยู่แล้วป่ะ รู้สึกว่าเธอเนี่ยคงจะเข้าใจอะไรผิดแล้วแหละ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าคุณไม่สามารถอยู่ในเมืองไทยได้ไง แสดงว่าหล่อนเนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพของหล่อนตอนที่อยู่ในเมืองไทยใช่ไหมมาคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ก็เลยลองเดินทางไปกัมพูชา โอ้ยฉันเข้าใจแล้ว ยังไงเขาก็รับหล่อนอยู่แล้วแหละ เพราะว่าที่นั่นน่ะไม่มีครูเพียงพอ แล้วก็คนที่สอนที่ไปเป็นครูที่กัมพูชา เขายังไม่มีประสิทธิภาพไง แล้วก็มีคนเขมรเพียบหลายคน บอกว่าโอ้ welcome to Cambodia ยินดีต้อนรับสู่กัมพูชานะจ๊ะ ขอบคุณที่รักกัมพูชาจ้ะ ขอบคุณที่สนับสนุนกัมพูชานะจ๊ะ บางคนก็บอกว่าหล่อนลองไปสอนโรงเรียนนานาชาติที่เมืองไทยดูสิยะ เพราะว่าตอนนี้ที่เมืองไทยเขามีต่างชาติเพียบอย่าเพราะฉะนั้นเขาจะสามารถคัดเลือกได้เลย ว่าใครมีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วก็เหมาะสมที่จะมาสอนนักเรียนในเมืองไทย หล่อนน่ะเคยหรือยังจ๊ะ คุณสมบัตินะครบหรือยัง แล้วก็มีบางคนนะมาคอมเมนต์บอก that's why นั่นแหละฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมหล่อนคนนี้ถึงอยู่เมืองไทยไม่ได้ไงถึงไปสอนที่กัมพูชาพร้อมกับใส่อีโมจิหัวเราะ <laughs> ฉันเข้าใจเลยว่าเพราะแค่ความคิดของหล่อนที่ออกมาทำคอนเทนต์เนี่ยก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าอย่างหล่อนน่ะมาสอนคนไทยไม่ได้หรอกค่ะ พวกที่ไม่รู้จักยอมรับกฎระเบียบ ไม่ยอมรับหลักสูตรไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ คิดอยากจะทำเองเออเองอเองโอ้ยหล่อนจ้ะเชิญไปทางอื่นเถอะจ้ะหรือไม่หล่อนก็ไปสอนคนของตัวเองไปแล้วยังมีอีกหล่อนมาทำคลิปค่ะ 3 เหตุผลที่ประเทศกัมพูชาดีกว่าประเทศไทย โอ้ยเรามาดูกันนิดนึงเหอะว่าหล่อนคนนี้พูดว่ายังไง เวลาพูดทำคลิปเนี่ยชอบทำหน้าตาเหลือกตาถลน บอกว่าตอนนี้ในกัมพูชาการขนส่งเขาดีขึ้นแล้วนะ มีศูนย์การค้าดีขึ้นเยอะขึ้น แล้วก็ดูสิมีร้านค้าที่ขายของแค่1เหรียญด้วยโอ้ยจะไปสู้ได้ยังไง เมืองไทยฉันขอบอกเลยว่ามีร้านทุกอย่าง 20 บาทอะเพียบ บางร้านนะ 10 บาทก็มีอย่า แต่ว่าดูท่าทางแล้วสงสัยหล่อนจะชอบของถูกใช่ไหมถ้าเกิดของถูกเนี่ยคุณภาพก็ไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้คนไทยเขาคัดเลือกค่ะ แล้วฉันขอออกความเห็นส่วนตัวหน่อยนะ เพราะว่าฉันเนี่ยเวลาซื้อของฉันเลือกสินค้าที่มีคุณภาพอย่าฉันไม่ได้เลือกซื้อของที่ราคา ไม่ใช่อะไรก็ 20 บาท 20 บาท หล่อนจะต้องดูด้วยว่าสินค้านั้นเนี่ยคุณภาพกับราคาเนี่ยเหมาะสมกันหรือเปล่า ราคานั้นเหมาะไหม คุณภาพนั้นดีหรือเปล่า เข้าใจเลยว่าทำไมหล่อนนะถึงบอกว่าชอบกัมพูชา เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมองหาแต่ของถูกเนาะ แล้วก็ขอบอกเลยนะ ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกัน ราคาสินค้าเท่ากัน ราคาสินค้าในเมืองไทยยังถูกกว่าในกัมพูชาอีกอย่าง แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยสินค้าที่ขายอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยก็นำเข้ามาจากประเทศไทยนะจ๊ะคุณเธอ ขอบอกเลยหล่อนเนี่ยน่าจะศึกษาให้มากกว่านี้ โอ้ย <laughs> มาถึงตรงนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมตอนที่เธอบอกว่าเธอมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในเมืองไทยเนี่ย เธอถึงบอกว่าเธอไม่มีอิสระนู่นนี่นั่นปะโทเพราะว่าความคิดเธอน่ะเป็นแบบนี้นี่เอง ฉันคิดว่าเธอน่ะมีหนทางที่ดีแล้วนะ เธอไปดีแล้ว เธอไปอยู่กัมพูชาเนี่ยดีแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าความคิดของเธอเนี่ยเป็นแบบนี้นั่นไง โอ้ฉันเข้าใจแล้ว อยู่กัมพูชานิยมนั่งตุ๊กตุ๊กเนาะ แถมคลิปวิดีโอที่ทำมาแบบนี้นะ ขอบอกว่าหล่อนคนนี้เขาปิดคอมเมนต์จ้ะแม่คุณแหมถ้าเกิดเปิดคอมเมนต์แล้วก็ฉันจะเข้าไปบรรยายเป็นภาษาไทยชัดๆให้หล่อนหน่อยเหอะ แค่ฉันเห็นคอนเทนต์แบบนี้ฉันยังรู้สึกสงสารเลยอะก็เพราะว่าความคิดที่เป็นแบบนี้นี่แหละ แต่อย่างว่าเนาะสายน้ำย่อมไหลไปทางเดียวกัน อะไรที่เหมือนเหมือนกันก็ไหลไปทางเดียวกันตอนนี้ประเทศไทย เราพัฒนาทุกอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ ลองคิดดูละกัน แค่ชุดไทยเนี่ยเรายังมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ การฟ้อนรำอะไรต่างๆ ประเพณีวัฒนธรรมของไทย มีการพัฒนาไปข้างหน้า และมีการรักษาประวัติศาสตร์เอาไว้อย่างดี มีหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ มีประวัติศาสตร์ที่ชัดเจน ไม่เหมือนกับประเทศแคมโบเดียที่เธอบอกว่าดีนักดีนะเปรียบเทียบกับเมืองไทยแล้วเขมรดีกว่าเยอะเลยทำไมฉันถึงรักเขมรนั่นแหละ เพราะว่าหล่อนเนี่ยไม่มีหลักฐานไง หล่อนไม่มีอะไรที่มายืนยันได้ เพราะฉะนั้นเหมาะแล้วค่ะ ที่หล่อนจะไปอยู่ประเทศตรงนั้นนะจ๊ะ เพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างคะที่หล่อนคนนี้คือชอบมาเปรียบเทียบเมืองไทยกับกัมพูชา ช่วยมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ทีเถอะขอแบบชัดๆตรงๆเลยนะทุกคน เห็นแบบนี้แล้วแบบรู้สึก <laughs> ไม่รู้สิ เดี๋ยววันนี้ฉันจะต้องไปกรวดน้ำซะหน่อย โอ้บางคนก็ยอมรับความจริงไม่ได้เนาะ อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ Kiss kiss.